สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ
แล้วไม่จะอัดที่
ครูเล็กก็จะพาไปเยี่ยมชมนะคะ
ยากเลย
ดอกไม้บานที่สะพานนริศนั่นเองนะคะก็
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่ยังติดอยู่เลย
จะอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ
อ้าว
จังหวัด
อะไรวะ
สุราษฎร์ธานีของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะว่ามีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็สวยงามมากๆนะ ก็จะมาดูนะคะ ก็จะประเดิมด้วยดอกไม้สีชมพูนะคะ สีชมพูสวยงามมากๆนะคะ ต่อไปก็มาดูนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ สลับกับดอกสร้อยไก่นะคะ แล้วก็ จะมีนะคะ ดอกไม้ที่ทางเทศบาลได้จัดทำขึ้นนะคะ สีขาวนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่จัดทำขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ จะมีชื่อเรียกว่านะคะ สวนเรืองแสงนั่นเองนะคะ ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะมีหอนาฬิกานะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะประดับไปด้วยดอกไม้นะคะ ก็คือดอกดาวเรืองสลับกับดอกสร้อยไก่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่านอกจากดอกดาวเรืองดอกสร้อยไก่แล้วมีดอกอะไรบ้างนะคะ แถมไปดูกันเลยนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิปก็จะมีดอกทิวลิปสีแดง สีชมพูนะคะ สีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้ม สีฟ้านะคะ สลับกับดอกดาวเรืองและก็ดอกสร้อยไก่นะคะ ซึ่งดอกทิวลิปนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ที่ทางเทศบาลนครนะคะ ได้จัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูนะคะว่าในโซนต่อจากนี้นะคะ น่าจะเป็นดอกไม้ชนิดไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะ สีเหลืองเข้มนะคะ เดี๋ยวไปดูในโซนต่อไปค่ะ โซนต่อไปนะคะ นี่ก็จะอยู่ใกล้ริมน้ำเลยนะคะ บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำนะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ก็จะมีนะคะ ดอกดาวกระจายนั่นเองนะคะ ก็จะมีดอกดาวกระจายสีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน แล้วก็สีขาวนะคะ เหมาะนะคะสำหรับให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ไป ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปดูหาบรรยากาศนะคะ ที่ร่มรื่นนะคะ ร่มเย็นนะคะ ลมพัดโกรกเย็นสบายมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวกระจายนั่นเองนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของดอกดาวกระจายนั่นเองนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะลมพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การไปนั่งพักผ่อนนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูว่าเป็นโซนอะไรนะคะก็จะเป็นโซนดอกดาวเรืองนะคะก็จะเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองเข้มนะคะสลับนะคะกับดอกสร้อยไก่นะคะ จะเรียกว่าเป็นทุ่งดอกดาวเรืองก็ได้นะคะเพราะว่ามีดอกดาวเรืองเยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะส่วนนี้ก็จะอยู่ติดนะคะกับริมน้ำนั่นเองนะคะก็ร่มรื่นมากๆนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองอ่อนนะคะ จะมีดอกไม้ต่างๆนะคะสวยงามมากๆนะคะ และอีกฝั่งในแม่น้ำนะคะก็จะมีเรือนะคะเรือ ของชาวประมงนะคะ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะสีเหลืองอ่อนนั่นเองนะคะ สลับนะคะกับ ดอกแพงพวยนะคะสีแดงสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ ซึ่งนะคะแต่ละที่นะคะก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะคะซึ่งก็สวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวคุณเล็กก็จะพาไปดูนะคะส่วนที่อยู่ติดกับริมน้ำก่อนนะคะซึ่งโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของดอกดาวเรืองหมดเลยนะคะสวยงามมากๆเป็นทุ่งดอกดาวเรืองไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองอ่อนนะคะสวยมากๆเลยค่ะ มองแล้วเย็นตาสบายใจนะคะเหมาะแก่การถ่ายรูปนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพราะว่าใน1ปีนะคะทางเทศบาลก็จะจัด1ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็โดยเฉพาะชาวสุราษฎร์ธานีนะคะก็ไม่ควรพลาดนะคะที่จะไปถ่ายรูปนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็พาชมทุ่งดอกดาวเรืองก่อนนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะเป็นดอกดาวเรืองที่มีดอกขนาดใหญ่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ มาเยี่ยมชมได้นะคะดอกไม้บานที่สะพานนริศนะคะก็จะอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานั่นเองนะคะ เมืองร้อยเกาะเหาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงนะคะแหล่งธรรมะนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนของดอกดาวเรืองสีเหลืองหมดเลยนะคะ ปีนี้นะคะทางเทศบาลนะคะก็จะเน้นนะคะจัด ในใช้ดอกไม้นะคะ ก็คือจะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งดาวเรืองหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองเข้มนะคะ ดอกดาวเรืองสีเหลืองอ่อนจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ แต่ก็สวยงามมากๆนะคะ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองสีเหลือง เข้มนะคะ แล้วก็สลับกับต้นไม้สีเหลืองนะคะนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ที่ต้นไม้นะคะก็จะมีไฟประดับไว้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีไฟนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านหน้านะคะ ที่เห็นแวบๆก็จะเป็นดอกนะคะ ดอกบัวสีชมพูนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ ที่ทางเทศบาลได้จัดทำขึ้นมานะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีไฟเหมือนกันนะคะ ก็จะสวยงามมากๆนะคะ ก็จะเป็นดอกบัวหลวงสีชมพูนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ มีดอกสีชมพูนะคะ สลับกับดอกสีขาวนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ อันนี้ดูอีกครั้งนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบๆนะคะของ ดอกไม้บานนะคะ ที่สะพานนริศนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กก็จะพาไปดูโซนนี้ก็จะเป็นโซนดาวเรืองหมดเลยนะคะ นี่เป็นดาวเรืองสีเหลืองเข้มนะคะ สลับนะคะกับดาวเรืองสีเหลืองอ่อนนะคะ เป็นทุ่งดาวเรืองนะคะที่เหลืองอร่ามเลยนะคะ ซึ่งมีดอกดาวเรืองจำนวนมากเลยนะคะ เหมาะแก่ท่านผู้ชมนะคะที่ ชื่นชอบดอกดาวเรืองนะคะ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี้ก็ให้ชมนะคะ ดอกดาวเรืองทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ สดชื่นนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบๆนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดกับริมน้ำนะคะ ก็มีลมพัดนะคะ เย็นสบายมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศของดอกไม้ผสมกับ แม่น้ำนะคะ ก็สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะโดยรอบๆนะคะ ก็จะมีท่านผู้ชมนะคะไปถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ทุ่งดอกดาวเรืองนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะบริเวณนะคะ หน้าต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีนะคะดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรือง
อันนี้ก็จะเป็น ดอกดาวเรืองนะคะที่มีดอกขนาดเล็กแต่ก็
พันเล็กนะคะ แล้วก็สลับกับดอกดาวเรืองสีเหลืองนะคะ
สวยนะคะนี่เป็น
สีเหลืองอ่อนมากๆเลยนะคะแล้วก็
บรรยากาศหน้าต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ
สีเหลืองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะโดยรอบๆนะคะ ของ การจัดนะคะ ดอกไม้บานที่สะพานนริศนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูพร้อมๆกับคุณเล็กนะคะ ว่าต่อไปน่าจะเป็นโซนอะไรนะคะ แต่ส่วนใหญ่ปีนี้นะคะคอนเซปต์ของงานนะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองหมดเลยนะคะ เป็นทุ่งดอกดาวเรืองนะคะ เหลืองอร่ามไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นซุ้มนะคะที่มีไว้สำหรับให้ท่านผู้ชมนะคะได้มาถ่ายรูปนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามซุ้มก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองชนิดดอกเล็กนะคะ และก็ดอกใหญ่ก็จะเป็นสี เหลืองเข้มนะคะ สลับกับสีเหลืองอ่อนนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถไปถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ เพราะว่าใน1ปีนะคะ ทางเทศบาลก็จะจัด1ครั้งนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็น ทุ่งนะคะ ดอก ดาวกระจายนั่นเองนะคะ ต่อจากทุ่งดอกดาวกระจายนะคะ ก็จะเป็นนะคะ ดอกไม้หลากสีเลยนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ เป็นไม้แขวนนะคะ เหมาะสำหรับนะคะมาถ่ายรูปกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะ ซุ้มนะคะ ซุ้มที่มีไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นซุ้มสวยงามมากๆนะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ซุ้มก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูพร้อมครูเล็กเลยนะคะ ก็จะมีเป็นดอกกุหลาบนะคะ สีแดงและก็สีชมพูนะคะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะคะ ครูเล็กก็นะคะฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะก็ มาเยี่ยมชมนะคะ ดอกไม้บานที่สะพานนริศนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเจอกันที่ไหนนะคะ ก็ คอยติดตามนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็บายบายนะคะ เจอกันนะคะ EP ต่อไปนะคะ มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ